ต่อจากนี้ไป ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟัง รายการเพลินภาษานานาสาระ ดำเนินรายการโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภณ สาทรสัมฤทธิ์ผล สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านต้อนรับทุกท่านสู่รายการเพลินภาษานานาสาระ ความจริงแล้วก็อยากจะเปลี่ยนชื่อรายการมานานแล้วล่ะจะเปลี่ยนเป็นเพลินภาษานินทาเมืองไทยแล้วล่ะอันนี้ก็ที่พูดจะพูดขำๆฮาๆไปงั้นเอง ที่พูดว่าอยากจะนินทาเมืองไทยเนี่ยมันมีหลายประเด็นสำหรับเมืองไทยที่จะให้เรา เราต้องใช้คำว่านินทาเป็นภาษาชาวบ้านความจริงน่าจะพูดว่ามันเป็น ประเด็น เป็น ประเด็นร้อนของสังคมไทยเรื่องหนึ่งเลยล่าสุดนี่มีหลายคนหรือ หลายความคิดเห็นใน โลกโซเชียลที่มักจะออกมาพูดกันเรื่อง safe zone safe zone ถามเด็กวัยรุ่นว่าเธอเข้าใจ safe zone นั้นนี่คืออะไรเขาก็บอกว่า safe zone ในความรู้สึกเขาคือที่ที่อยู่และปลอดภัย ก็ถามต่อว่าในความรู้สึกของเธอเนี่ย ที่ใดบ้างที่เรียกว่า safe zone เขาก็จะเป็น คำตอบก็พ่อแม่บ้างละคนรักบ้างละเพื่อนบ้างละอะไรอย่างเงี้ยบอกเดี๋ยวไม่ในนี้ไม่มีครูอาจารย์เลยหรือ สิ่งที่ได้มาจากนักศึกษาวัยรุ่นบอกว่า ก็ ก็ไม่มีอ่ะ เขารู้สึกว่า ความเป็นครูของคนรุ่นใหม่นี่ หายไปค่อนข้างที่จะเยอะ มันไม่เหมือนกับภาพสังคมสมัยก่อน เราจะพึ่งพาใครเราก็พ่อแม่เรา ญาติพี่น้องเรา เรื่อยไปกระทั่งครูบาอาจารย์แต่ความที่เขารู้สึกว่ามันไม่ไปไม่ใช่ safe zone ของชีวิตเขาว่ากันด้วยเรื่อง safe zone เวลาที่เราเอ่อจะทำอะไรนั้นเราก็มักจะนึกถึง safe zone safe zone ที่ว่านี้ วันนี้นี่ขออนุญาตคุยกันเรื่องที่เฉียวเฉียวเรื่องของ safe zone ว่าด้วยเรื่องครุฑ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือเรื่อง ครุฑของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สันติภักดีคำด้วยข้อมูลบางส่วนหยิบมาจากหนังสือเล่มเล็กๆเล่มนี้ ที่พูดว่าเรารู้สึกเอ่อ safe zone อย่างที่ว่าเนี่ยเรารู้สึกไปเองว่าเราอยู่ที่ไหนเรามีความปลอดภัยที่นั่น ในหนังสือเรื่องครุฑที่ว่านี้ของอาจารย์สารตินี่พูดว่าถ้าเผื่อว่าเราไปต่างบ้านต่างเมืองแล้ว ก็จะรู้สึกว่าเรามีครุฑไปกับเราด้วยเพราะว่าบนปกหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตเนี่ย ก็มีครุฑอยู่ ไปตกระกำลำบากที่เมืองใดลองหาตึกซึ่งมีรูปครุฑติดอยู่เนี่ยตรงนั้นแหละก็คือสถานทูต หนึ่งใน ในในความรู้สึกของเราพอเห็นครุฑเราก็จะรู้สึกว่านี่คือสัญลักษณ์ของประเทศของแผ่นดินเนื่องจากว่าครุฑเนี่ยปรากฏอยู่บนเอกสารทั้งหลายทั้งปวงของทาง ราชการ เราอาจจะคิดว่าเออตรงนี้แหละคือ safe zone ของเราแต่ว่าหลายเรื่องทีเดียวที่เราก็ไม่รู้ว่าท่านจะนับถือครุฑไม่นับถือครุฑหรืออะไรอันนั้นก็ไม่ใช่เหตุ สำคัญอะไรเป็นแต่เพียงว่าสิ่งที่จะให้สังเกตคือครุฑสัมพันธ์กับสังคมไทยมาเป็นเวลานาน มีหลายเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับครุฑหรือครุฑไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเช่นศิลปกรรมทั้งหลายนี่มีครุฑเข้าไปเกี่ยวข้องทั้งนั้นแหละ เช่น สถาปัตยกรรมก็มีการสร้างอาคารที่เป็นกึ่งกึ่งเป็นครุฑขึ้นมาเรามีพิพิธภัณฑ์ครุฑถ้าเผื่อผู้ใดสนใจอยู่แถว ปากน้ำสมุทรปราการเป็นของเอกชน เก็บรวบรวมเอา เอาเอาตราครุฑสัญลักษณ์ครุฑมาจากธนาคารนครหลวงไทยซึ่งก็ปิดกิจการไปเรียบร้อยแล้วเราเจอพญาครุฑบน บนช่อฟ้าใบระกาหางหงส์อะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าหางหงส์เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของครุฑละเพราะว่าหางหงส์เป็นรูปหัวพญานาคเราเชื่อกันว่าช่อฟ้านี่คือตัวพญาครุฑส่วนใบระกาที่อยู่ข้างๆนะครับลองนึกภาพว่ามันเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็อยู่ข้างๆเนี่ยใบระกาจะสื่อถึงปีกและขนของพญาครุฑ ในแง่ของจิตรกรรมภาพวาดทั้งหลายนี่ ก็ เห็นบ่อยก็คือภาพของพญาครุฑไปนั่งอยู่ใน ภาพของเทพชุมนุมมีพญาครุฑที่เป็นภาพวาดอาจจะเป็นครุฑเดี่ยวหรืออาจจะเป็นพญาครุฑที่เป็น พญาครุฑยุดนาคซึ่งก็นอกเหนือจากจิตรกรรมแล้วก็ยังมีเรื่องของประติมากรรมเป็นรูปครุฑ ยุดนาคไปปรากฏอยู่ในหัวโขนเรือพระที่นั่ง ไป ปรากฏอยู่ใน ละเมงละครมีรำครุฑมีเกี่ยวข้องกับวรรณกรรมเรื่องใหญ่คือเรื่องรามเกียรติ์ก็มีพญาครุฑเข้าไปเกี่ยวข้องภาพยนตร์แอนิเมชันที่สร้างเรื่องพญาครุฑก็มี เช่นเดียวกันคือเรามีเยอะในแง่ของศิลปกรรมที่ไปเกี่ยวข้องกับครุฑวันนี้ในเวลาอันจำกัดจะขออนุญาตเล่าเรื่องพญาครุฑในหลายหลายมิติ หลายมิติที่ว่านี้นี่ ใน เทวปกรณัมของฮินดูนี่ครุฑ ออกเสียงในภาษาสันสกฤตว่ากรุดะ ทอนางมนโท อาสะกดใหม่คอควายรอเรือสระอุทอนางมนโททอนางมนโทนี่ในภาษาเดิมของเขาเนี่ยคือในภาษาสันสกฤตนี่ ออกเสียงได้ทั้งเสียงเทอกับเสียงเดอคือเสียงททหารกับเสียงดอเด็กพูดง่ายๆเป็นอย่างนั้น สังเกตว่าเมื่อเราเห็น ทอนางมนโทในคำเป็นมักจะออกเสียงเป็น เป็นททหารเช่นมนทามนโท แต่พอออกเป็นคำตายเรามักจะออกเสียงเป็นเสียงดอเด็กเช่นบัณฑิตมนดกบันดอกอย่างนี้เป็นต้นแต่จะมีข้อยกเว้นอื่นนะครับหรืออ่านได้ทั้งสองอย่างทั้งสองแบบบุญทริกาบุญดริกาหรือบุญดริกหรืออะไรก็ก็สุดแท้แต่เอาล่ะกลับมาประเด็นที่ เราเรียกครุฑว่ากรุดะ ครุฑนี่ปรากฏอยู่ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูตั้งแต่ นานนมมาละ สิ่งที่เราเห็นเป็นหลักฐานคือคัมภีร์ฤคเวท กล่าวถึงนกประเภทหนึ่งเรียกว่าครุฑมันซึ่งก็มาเป็นชื่อของครุฑในภายหลังตาม คัมภีร์ในศาสนาฮินดูถือว่าครุฑนี่เป็นเทพพาหนะของพระวิษณุ ก็คือพระนามหนึ่งของพระนารายณ์นี่แหละ ครุฑนี่มีลักษณะที่ศีรษะ ปีกและเท้าเป็นนก แต่ตัวเป็นคนหน้าสีขาวปีกสีแดงตัวสีทองใน ตำนานนั้นบอกว่าครุฑเป็นลูกของพระกัสยปะมุนีเทพบิดร ซึ่ง พระกัสยปะเทพเอ่อพระกัสยปะขออนุญาตเรียกสั้นๆพระกัสยปะเนี่ย ได้ เมียมาทีเดียวเลยสิบสามคนจากพระทักษะประชาบดี ในสิบสามคนนั้นเนี่ยมีนางวินตากับนางกัทรูอันนี้ก็แล้วแต่จะออกเสียงนะครับเพราะว่าบางคนก็ออกเสียงสั้นๆว่านางวินตานางกัทรุก็แล้วแต่นางวินตา เอ่อนางวินตากับนางกัทรุนี่คือสองพี่น้องซึ่งก็อยู่ในนี้แหละ คงจะอิจฉาริษยากันตามประสาหญิงสาวแหละ อยู่มาวันหนึ่ง ก็ปรากฏว่า เกิดการขอพรกันขึ้นมานางกัทรุหรือกัทรูขอพรจากสามีขอให้ได้ลูกเป็นนาค มาหนึ่งพันส่วนนางวินตาขอสองสองเท่านั้นเองแต่ขอให้มีฤทธิ์เหนือกว่าลูกของนางกัทรุ ว่าแล้วนางวินตาก็ คลอดลูกออกมาเป็นไข่สองฟอง ผ่านไปห้าร้อยปี โอรสของนาง กัทรุเนี่ยก็ ออกมาเป็นนาคหนึ่งพันตัวส่วนนางวินตานั้นเนี่ยออกมาเป็นไข่ สองฟองแต่ว่าก็ไม่ยังไม่ฟักออกมาสักทีหนึ่งนางวินตาก็ใจร้อนอยากจะรู้ว่าลูกหน้าตาเป็นอย่างไรก็เลยทุบไข่สองฟองออกดู ด้วยความที่มันยังไม่ถึงเวลานะมันจึงทำให้ โอรสองค์แรกของนางวิน นางวินตาเนี่ยมีร่างกายเพียงครึ่งองค์เท่านั้นก็เลยได้ชื่อว่าอนาอุรุซึ่งแปลว่าผู้ไม่มีต้นขา ภายหลังนั้นเรารู้จักกันดีในนามของอรุณหรืออรุณเทพบุตรอรุณเทพบุตรนี่ก็โกรธแม่มากที่ทำให้ตัวเองกลายเป็นคนพิการจึงสาปแม่ตัวเองเนี่ยแหละลืมไปด้วยซ้ำไปว่าแม่ความโกรธทำให้ลืมไปว่า ว่าว่าตัวเองเป็นอย่างนี้แต่คนที่ทำให้ตัวเองเป็นอย่างนี้ก็คือแม่จึงสาปนางวินตาให้ กลายไปเป็น ทาสของนางกัทรุเป็นเวลาห้าร้อยปี แต่ถ้าเผื่อวันใดนางวินตาได้โอรสองค์ที่สองแล้วเนี่ย นั่นแหละโอรสองค์ที่สองจะช่วยให้นางพ้นจากความเป็นทาสว่าแล้ว อรุณก็เหาะขึ้นไปเป็นสารถีให้กับพระสุริยเทพพูดง่ายๆคือ อรุณกลายไปเป็นคนขับรถม้าให้กับพระอาทิตย์นั่นเอง ทีนี้เมื่อเหลือไข่อีกฟองหนึ่งนางวินตาก็ก็ก็กลัวแล้วตอนนี้จึงรอให้ครบกำหนดแล้วก็ฟักออกมาเองตอนที่เกิดออกมานั้นนี่แสงสว่างเจิดจ้าไปทั้ง ไปทั้งท้องฟ้าจนเหล่าเทพยดาทั้งหลายคิดว่าพระอัคนีเทพก็เลยพากันมาบูชา รูปร่างลักษณะที่แปลกประหลาดของ ลูกคนที่สองของนางวินตาคือศีรษะจะงอยปากปีกเหมือนกับนกอินทรีแต่ร่างกายแขนขาเหนือมนุษย์หน้าขาวปีกสีแดงลำ ลำตัวสีทองซึ่งพระคณีก็ได้บอกกับเหล่า เทวดาทั้งหลายว่าครุฑนี้มีอำนาจเสมอด้วยพระองค์แต่ด้วยเหตุที่ครุฑเป็นโอรสของนางวินตาจึงได้ชื่อว่าไวนเตยะ คนไทยไม่ไม่คุ้นกับคำนี้หรอกไวนเตยะคนไทยคุ้นกับคำว่าเวนไต คำว่าเวนไตหรือไวนเตยะนั้นแปลว่าลูกของนางวินตานั่นเองอันนี้คือ กำเนิดครุฑในเทวปกรณัมฮินดูแต่ครุฑก็ ยังมีอยู่ในมหากาพย์มหาภารตะว่าแล้วครุฑไปเกี่ยวข้องอะไรกับ พระนารายณ์คงต้องพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อสักครู่เดียวครับ
รายการเพลินภาษานานาสาระสนับสนุนรายการโดยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยวการโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
เมื่อสักครู่นี้ก็ได้คุยกันถึงเรื่องกำเนิด ครุฑใน ใน เทวปกรณัมของฮินดูมาถึงในมหาภารตะนั้นเนี่ยก็มีกล่าวกัน เป็นจุดๆว่าทำไม เรื่องถึงเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นมหาภารตะนั้นบอกว่านางวินนตาซึ่งก็เป็นแม่ของพระอรุณกับพญาครุฑนั่นแหละ เกิดไปพนันกับนางกัทรุหรือนางกัทรูซึ่งเป็นแม่ของพญานาคสิ่งที่พนันกันเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับ ม้าชื่อว่าม้าอุจฉัยสรภะ ม้าอุจฉัยสรภะนี่ เกิดมาจากการกวนเกษียรสมุทรเมื่อคราวที่เราเทวดาที่ไปหลอกอสูรมากวนเกษียรเกษียรสมุทรเนี่ยก็ได้ของวิเศษออกมาสิบสี่อย่างหนึ่งในนั้นก็คือม้าอุจฉัยสรภะ ม้าอุจฉัยสรภะ ไปไหนหลังจากนั้นก็ไปเป็นม้าทรงของพระอาทิตย์ที่ พี่ชายของพญาครุฑไป ไปเป็น พาหนะเอ่อขออภัยไปขับม้าว่างั้นเหอะ ก็ก็คือนี่แหละตัวเดียวกัน ทีนี้ก็เกิด ทายกันขึ้นมาระหว่างนางวินตากับนางกัทรุว่า ม้าอุจฉัยสรภะเนี่ยสีอะไร เดิมพันคือถ้าเผื่อว่าใครแพ้ก็จะต้องตกไปเป็นทาสของอีกฝ่ายหนึ่ง ทางนางวินตาทายว่า ม้าอุจฉัยสรภะนั้นสีขาวส่วนนางกัทรุทายว่าเป็นสีดำอันนี้ก็แล้วแต่ตำนานนะครับเรื่องแบบนี้ก็ว่าไม่ได้ตำนานชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า ตำนานอันนี้ล้อเล่นนะครับนางวินตาบอกเป็นสีขาวนางกัทรุบางตำนานก็บอกว่าไม่ได้ทายว่าสีดำทายแต่เพียงว่าตัวน่ะสีขาวแต่หางน่ะเป็นสีดำเอาละยังไงก็มันก็อยู่ใกล้ๆเคียงๆกันแหละ ความจริงม้าอุจจัยสรภะนั้นเนี่ยสีขาว แต่นางกัทรูหรือนางกัทรูที่ว่านี้ก็ เหมือนกับว่าตำนานหนึ่งบอกว่าไปนัดแนะพระอรุณก็คือพี่ของพญาครุฑนั่นแหละ หรืออีกตำนานหนึ่งบอกไม่เกี่ยวก็ให้ลูกพญานาคของตัวเองนั่นแหละไปแทรกที่ขน ของม้าอุจฉัยสรภะ คือนาคแล้วก็เป็นสีดำอยู่แล้วทีนี้บางตำนานก็บอกว่าไม่ใช่ให้เหล่าพญานาคไปพ่นพิษใส่ ม้าอุจฉัยสรพะจนทำให้ม้ากลายเป็นสีดำ ในวันที่ <coughs> ในวันที่ ที่ไปพิสูจน์กันเนี่ยความจริงแล้วก่อนหน้านั้นคงต้องย้อนไปนางวินตานั้นเนี่ยไป คุยกันกับ พระกัสยปมุนีคือไปคุยกับสามีว่างั้นเถอะด้วยความที่พระ กัสสปะ กัสยปะนั้นเนี่ย รักมเหสีฝั่งขวาคือรักนางวินตามากกว่านางกัทรุก็เลยบอกแอบบอกไปว่าม้าอุจฉัยสรพานั้นเป็นสีขาวนั่นจึงเป็นเหตุว่านาง วินตาถ่ายว่าม้าอุจฉัยสรพานั้นเป็นสีขาว อันนี้เมื่อนางกัทรูรู้เข้าจึงได้บอกลูกไปพ่นพิษไปแทรกที่ขนของม้าอะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ยเนาะ ด้วยความที่ ที่ที่นาง นางกัทรุกัทรูเนี่ย โกงว่างั้นเถอะทำให้นางวินตาแพ้ ต้องตกเป็นทาสของนางกัทรู กับเหล่าพญานาค ผ่านไปผ่านไปพญาครุฑก็ต้องการที่จะช่วยแม่ให้รอดพ้นจากการเป็น เป็นทาสของนางกัทรูจึงได้ ไปคุยกันกับเหล่าพญานาคว่าจะทำอย่างไรได้เหล่าพญานาคบอกไม่ยากหรอก ก็แค่เธอไปเอาน้ำอมฤตมาเดี๋ยวฉันก็ปล่อยแม่เธอให้พ้นจากความเป็นทาส อันนี้คือคือกฎเกณฑ์ว่าแล้ว พญาครุฑก็ออกเดินทางเพื่อที่จะไป หา หาน้ำอมฤตมาให้ อย่าลืมว่าน้ำอมฤตมันไม่ได้หากันได้ง่ายๆ แล้วเคยต้องบินข้ามมหานทีสีทันดรขึ้นไปบนสวรรค์นู่นพญาครุฑเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเป็น นก ยักษ์นกใหญ่มากกลางปีกออกมานี่เอาเอาเป็นว่าปีกซ้ายจรดปีกขวานี่แปดสิบโยชน์อันนี้ตามตำนานว่าอย่างนั้นหนึ่งโยชน์นี่เท่ากับสิบหกกิโลเมตรโดยประมาณกลางออกมาก็นับเป็นพันนี่แทบจะใหญ่จะเท่า ประเทศไทยอยู่ละ นางวินตาพอรู้ว่าลูกจะไปเอาน้ำอมฤตมาก็บอกลูกกับ ลูกว่าเออลูกจะไปกินอะไรหาอะไรกินเนี่ย ก็ระวังอย่าไปกินพวกพราหมณ์ถ้ากินก็เลือกกินพวก ทำงานไม่ดีมิจฉาชีพอะไรเช่นชาวประมงเป็นต้นอะไรเงี้ยด้วยความที่ครุฑก็เป็น ตัวใหญ่ไงด้วยกินอะไรมันก็กินไม่อิ่มอ่ะ ก็ไปพบกับ ไปจับเอาพญาเต่าชื่อว่าวิภาวสุ กับพญาช้างชื่อว่าสุ ปรติกะ คือเคยเป็นอสูรแต่ทะเลาะกันจนโดนคำสาปทั้งคู่เลยเจ้าเต่ากับเจ้าช้างเนี่ย เออพญาครุฑก็หอบเอาเต่ากับช้างไปเกาะบนกิ่งไทร ให้บังเอิญที่กิ่งไทรนั้นมีฤาษีแคระขนาดเท่านิ้วมือเนี่ยอาศัยอยู่ คือห้อยหัวกันบำเพ็ญตบะประชุมอะไรกันสักอย่างหนึ่ง นึกภาพว่าตัวของพญาครุฑเองก็ใหญ่อยู่แล้วไปเอาเต่ากับช้างมาอีกหมายจะกินตามลักษณะของ ของความเป็นนกอ่ะ คือนกอ่ะมันต้องเกาะอ่ะก็เกาะแล้วก็กิน กิน อาหารด้วยความที่มีมือด้วยไง ก็เลย หนักอยู่แล้วอ่ะ ก็มีพญาเต่าพญาครุฑเอ่อพญาช้างอีกทำให้กิ่งไทรมันหักพอเห็นอย่างนั้นพญาครุฑก็เลยเอาเท้าเนี่ยไปจับกิ่งไทรเอาไว้เพื่อจะช่วยฤาษีโดย ต้องใช้ภาษาสมัยใหม่ว่าร่อน แล้วก็ลงรันเวย์อย่างเงียบกริบไปไว้ที่เขาเหมกูฏด้วยความที่จิตใจที่ดีต่อ เหล่าฤาษีพญาครุฑจึงได้ชื่อว่า กรุดา ตามที่เหล่าฤาษีได้ตั้งชื่อให้ใหม่คำว่ากรุดาหรือครุฑ แปลโดยรูป แปลว่าผู้รับภาระอันหนัก เหล่าฤาษีแคระก็ประทานพรให้ว่า จะไม่มีผู้ใดรบชนะได้พญาครุฑก็บินต่อบินไปเพื่อที่จะไป ไปเอาน้ำอมฤต อย่างที่ได้บอกแล้วว่าอยู่ไกลบนสวรรค์มากพญาครุฑก็เลย ไปเอา น้ำอมฤตมาได้อย่างค่อนข้างที่จะที่จะยากลำบากแต่เพื่อแม่ตัวเองก็ก็ทำได้แล้วก็เอาหม้อน้ำอมฤตมาได้สำเร็จ ครุฑเองไม่ได้มีเจตนาจะดื่มน้ำอมฤตนั้นหรอก เมื่อมาเจอกับพระนารายณ์ พระองค์ก็สรรเสริญครุฑว่าฝืนใจตัวเองไม่ยอมดื่มน้ำอมฤตได้ก็เลยประทานพรให้แก่ พญาครุฑแล้วแต่จะขอพญาครุฑได้ขอข้อที่หนึ่งคือขอว่า ให้อยู่สูงกว่าพระองค์ข้อที่สองขอเป็นอมตะโดยไม่ต้องดื่มน้ำอมฤตก็คือไม่มีเวลาตาย ไม่มีเวลาเจ็บพระนารายณ์ก็ก็ให้ไป ด้วยความที่เอ่อบันดาลพรให้ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยพญาครุฑนั่นแหละก็ขอที่จะเป็น สมัยใหม่ต้องจะขอเป็นแท็กซี่ให้กับพระนารายณ์พญาครุฑก็ขอไปเป็นพาหนะทรงให้กับพญาครุฑ พญาขออภัยให้แก่พระนารายณ์แต่สิ่งที่ขออีกคือขอให้อยู่สูงกว่า พระนารายณ์เช่นเวลาประชุมก็ขอนั่งสูงกว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ย ครุฑก็อยู่ที่เสาธงของพระองค์เพื่อครุฑจะได้อยู่สูงกว่าครุฑก็เลยกลายไปเป็นเทพพาหนะของ พระนารายณ์นับแต่นั้นมา อีกตำนานหนึ่งก็บอกว่า พระนารายณ์ก็แถมให้อีกว่าเจอ พญานาค เมื่อไหร่ก็จับกินได้ยกเว้น พญาอนันตนาคราชเพราะว่าพญาอนันตนาคราชนั้นเนี่ยเป็น ที่นอนของพระนารายณ์ซึ่งอยู่ในเกษียรสมุทรและอีก ตนหนึ่งก็คือวาสุกรีซึ่งเป็นใหญ่ในบาดาลอันนี้ก็ก็แถมให้ไปพญาครุฑก็ทูลลาพระนารายณ์เดินทางไปเจอกับพระอินทร์พระอินทร์ก็รู้ว่าครุฑเนี่ยขโมยน้ำอมฤตมา จึงเอาวัชระหรือสายฟ้านั้นขว้างไปถูกครุฑแต่ทำอันตรายอะไรไม่ได้เพราะว่าครุฑได้รับพรไปแล้วครุฑก็บอกว่า แม้ว่า ข้าพเจ้าจะถูกอาวุธของท่านแต่ก็ไม่เจ็บปวดอะไรแต่ด้วยความที่นับถือท่านและอาวุธของท่านเนี่ย เพราะฉะนั้นจะยอมให้ขนร่วงไปเส้นหนึ่ง ก็ยอมสลัดขนไปหนึ่งเส้น เราคนที่เชียร์อยู่ข้างล่างเนี่ยก็เห็นขนของพญาครุฑหล่นลงมาจึง ได้สรรเสริญว่าโอสุบันช่างงามแท้สุบันสุแปลว่าดีแปลว่าสวยบันเนี่ยโดยรูปแปลว่าขนสุบันจึงแปลว่าผู้มีขนอันงดงามพญาครุฑก็เลยได้ชื่อเยอะมากกรุดะบ้างละเวนไตบ้างละสุบันบ้างละซึ่งแปลว่าผู้มีขนงามเพราะว่าตัวเองมีขนเป็นสีทอง พระอินทร์กับครุฑก็เลยตกลงเป็นเป็นมิตรกันพระอินทร์ขอน้ำอมฤตคืน แต่พญาครุฑบอกว่าไม่ได้หรอกต้องเอาไป ไถ่ตัวแม่มาก่อนไม่งั้นก็จะ ก็จะไม่ได้ยังไงก็ให้พระอินทร์ตามไปแล้วกันพอไปถึงไปให้เราพญานาคก็วางเอาหม้อน้ำอมฤตอยู่บน บน หญ้าคา พอเราพญานาคเห็นก็ลงไป สงน้ำเพื่อชำระร่างกายเพื่อที่จะได้มาดื่มน้ำอมฤตแต่ก็ช้าไปเสียแล้วเพราะว่าพระอินทร์มาเอาหม้อน้ำอมฤตกลับคืนไปเรียบร้อยแล้ว เราฝูงนาคพอมาเอาไม่เห็นว่ามี น้ำอมฤตก็เลยเลียหญ้าคาที่รองหม้อน้ำนั้นด้วยความที่หญ้าคามันคมก็เลยบาดลิ้นนาคทำให้นาคมีลิ้นเป็นสองแฉก และนี่เป็นเหตุว่าทำไมงูถึงมีลิ้นสองแฉกก็เพราะว่าสืบเชื้อสายมาจาก พญานาคนี้เอง ในเรื่องทั้งหมดเนี่ย จึงเป็นเหตุว่าทำไมครุฑ ถึงได้ กลายไปเป็นศัตรูกับนาคโดยไม่มีที่สิ้นสุด ก็เพราะมันอาจจะ มาจากเรื่องราวความเจ็บแค้นเรื่องอะไรมั้ง ถ้าโดยส่วนตัวจะให้พูดกันเรื่อง safe zone อย่างที่พูดในตอนต้นรายการนั้นเนี่ย คิดว่า นี่มุมมองส่วนตัวนะครับเราพญานาคประสบชะตากรรมซึ่งโดนพญาครุฑจับฉีกกินเนี่ย ไม่ใช่อะไรเลยเกิดจากแม่ของตัวเองทั้งสิ้น เพราะว่านางกัทรุหรือนางกัทรูนี่แหละ ที่ไป ไปพนันขันต่อแล้วใช้กลโกงพญาครุฑเองก็คงจะไม่ได้อยากจะจับเหล่าพญานาคกินแต่ก็เพราะแม่ของตัวเองนี่แหละที่ไป พนันกันวันนี้เลยขึ้นต้นด้วย safe zone แล้วก็ลงท้ายกันด้วย safe zone ว่าเป็นพ่อเป็นแม่บางทีก็อาจจะต้องทำตัวให้เหมาะสมกับการที่เราจะไปเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเราก็ได้วันนี้เวลาของรายการหมดแต่เพียงเท่านี้เรื่องราวของพญาครุฑของพญานาคยังมีให้เล่าอีกแต่คงต้องขอยกยอดไปเป็นในครั้งหน้ากลับมาพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
รายการเพลินภาษานานาสาระ สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ